ก่อนหน้านี้มีการถกเถียงกันว่าไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะ มันเอาไปซื้ออะไรได้บ้าง คนเขาก็ถามว่าเออไปซื้อสมาร์ทโฟนได้ไหม ก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าเออเนี่ยสมาร์ทโฟนมันเป็นปัจจัยที่ห้านะ คนก็ไปใช้ทำมาหากิน ก็ซื้อได้ เออ แต่ว่า ตอนนี้นายก ให้สั่งให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยกลับไปทบทวนรายการสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมในโครงการ Negative List คือมันก็จะเป็นพวกของเดิมอะนะ ก็เป็นพวก เอ่อเหล้าเบียร์บุหรี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซื้อไม่ได้ ของมึนเมาอะไรอย่างเงี้ย ซื้อบริกงบริการ service อะไรอย่างเงี้ยซื้อไม่ได้ แต่ นะ negative list โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นสินค้า import อืม เช่น สมาร์ทโฟน เครื่องใช้ไฟฟ้านำเข้าอะไรเงี้ย เขาให้กลับไปพิจารณาต่างๆ ทีนี้เนี่ย ประเทศไทยอ่ะมันไม่มีมือถือยี่ห้อแบรนด์ไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าจะ พิจารณาส่วนนี้เนี่ย มือถืออาจจะไม่ได้นะคะ คือนายกอะเขาก็ฟังข่าวไง เออ คือเขาก็เลยให้ไปทบทวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ไป thinking มาใหม่สิ ว่ายังไงให้พาณิชย์ไป ไปคิดใหม่ <laughs> ทำใหม่นะ เออ ไปคิดก่อนว่าจะเอาไม่เอาหรือยังไง พอเมื่อมีการจ่ายเงินไปแล้วรอบแรกแล้วเงินมันไหลออกนอกประเทศไงมันผิดคอนเซปต์ มันผิดคอนเซปต์ cycle มันมันไม่ตีนึกออกไหม เวลาเราเอาของเข้ามามันมันไม่ได้มาประกอบเมืองไทยนึกออกปะชิ้นส่วนคอนเอชิ้นส่วนของ สมาร์ทโฟนอะหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันไม่ได้มาอยู่เมืองไทยมันเอาเข้ามาทั้งอัน เออ อย่าง iPhone อย่างเงี้ยเธอเขาไปประกอบไปอะไรที่จีนไง ถ้าดิจิตอลวอลเล็ตที่จีนก็ได้ไง แต่ว่าของคนไทยมันจะผิดวัตถุไปนิดนึงนะ วัตถุประสงค์นะอืมให้กลับไป thinking ใหม่ กลับมาในส่วนของเรื่องของรายละเอียดในการลงทะเบียน เขาก็เหมือนเดิม quarter สาม เขาก็จะเชื่อมเป็นในลักษณะของ Open Loop แต่อย่างที่เราบอกนะว่าเดี๋ยวเขาก็จะออกเงื่อนไขมาต่างๆ ใครไปขึ้นเงินได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ว่าจะต้องขึ้นในภาษงภาษีนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่คุณเผ่าภูมิก็เคยบอกไว้ ซึ่งเมื่อถ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะเร่งประชาสัมพันธ์ ให้รู้ว่าอ่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ โครงการมีความชัดเจนหนึ่ง สอง สาม สี่ อืมอืมจ้างช่องสปาร์กหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม ตั้งจาตั้งหน่อยนะคะ อืม แล้วเขาก็บอกว่าระบบระบบอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีล่มไม่มีรั่วนะ เขาก็พร้อมละ ที่จะ รองรับความต้องการของประชาชนได้อย่างแน่นอน ดิจิมอนฉัน อืมดิจิมอน ดิจิมอน